ท่านอาจารย์เขาคือหวังซี่ซูขอรับ ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้วและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบท่าน จูบทักทายแบบฝรั่งเศส แกนี่เองสินะที่สอนการจูบไปสู่สิง ข้าอยากจะเข้าเฝ้าจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงและหวังว่าท่านจะแนะนำข้าให้แก่พระองค์ได้บ้าง ข้าได้ยินมานานแล้วว่าจักรพรรดิหมิงมีเมตตาและใจบุญชื่อเสียงของเขาแพร่กระจายไปทั่วตะวันตก เหล่าชาวโปรตุเกสก็ชื่นชมเขาเช่นกัน ความเข้าใจของราชวงศ์หมิงฟานจีคือโปรตุเกสบวกสเปนซึ่งซีซูมาจากโปรตุเกส ข้าหวังว่าจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงจะพระราชทานดินผืนหนึ่งให้เราเพื่อให้พ่อค้าของเราสามารถทำธุรกิจกับราชวงศ์หมิงที่นั่นได้ จักรพรรดิเป็นผู้ใจบุญจริงๆแต่พระองค์มีความปรารถนาเล็กๆน้อยๆพระองค์หวังที่จะจ้างเจ้าและกลุ่มช่างฝีมือฟานจีต่อเรือ อาจารย์ข้าเริ่มแอบอ้างพระนามฝ่าบาทอีกแล้ว โปรตุเกสและสเปนตั้งอยู่บนคาบสมุทรไอบีเรียพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินแดนของสเปนและส่วนเล็กๆเป็นดินแดนของโปรตุเกส เมื่อเผชิญหน้ากับสเปนที่ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจชาวโปรตุเกสจึงไม่ได้เปิดศึกกับสเปนเพื่อแย่งชิงดินแดนเขามุ่งเน้นไปที่การพัฒนานอกชายฝั่งแทน ข้าทำไม่ได้หรอกคนที่มากับเรือหวังป้อสีล้วนแต่เป็นผู้รับผิดชอบในการซ่อมเรือไม่ใช่ช่างต่อเรือที่มีทักษะ ความรู้และประสบการณ์ที่เราสะสมมาอย่างหนักในโปรตุเกสจะไม่ยอมสูญเปล่า เจ้าชอบทองใช่ไหมเจ้าสร้างเรือข้าจะมอบทองคำให้คนละหนึ่งช่าง เอ๋ทองวัดกันเป็นช่างเลยงั้นหรือ เจ้ากับสูจริงเป็นสหายกันข้าจะให้ทองคำสามช่างแก่เจ้า ทองคำสามช่างก็เพียงพอสำหรับข้าที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่ละอายไปจนตายแล้ว ข้าเป็นคนซื่อสัตย์ข้าหวังซี่ซูจะปกป้องเทคโนโลยีการต่อเรือของโปรตุเกสจนตาย งั้นทองคำห้าช่าง ห้าช่างให้ตายเถอะให้ข้าจัดการเองขอรับ อย่างไรก็ตามผู้คนที่มาราชวงศ์หมิงไม่ใช่ช่างต่อเรือที่มีทักษะดังนั้นพวกเขาอาจจะสร้างได้ไม่ดีนัก แค่หาผู้ที่ไม่ค่อยรู้แล้วทำทุกอย่างที่มันต้องการก็พอแล้วไม่สามารถปล่อยให้พวกมันรับรู้เทคโนโลยีของเรา ไม่สำคัญหรอกพวกพ่อขาทาสจะช่วยเราสร้างเรือด้วยข้าคิดว่าเจ้าก้าวหน้ากว่าดังนั้นข้าจะให้ทองคำแก่เจ้าคนละหนึ่งช่างและทองคำครึ่งช่างแก่พวกเขา ท่านยังหาคนมาช่วยเราทำงานช่างมีจิตใจดียิ่งนัก ไม่กลุ่มใดทำดีกว่าเงินก็ดีตาม ให้เราแข่งกับพ่อขาทาสนี่เอง ซูจิงเจ้าเคยบอกสหายผู้นี้ของเจ้าหรือไม่ว่าถึงแม้ว่าข้าจะเป็นใจกว้างและไร้เดียงสาแต่ข้าก็มีอารมณ์ร้าย ไม่ขอรับ เช่นนั้นเจ้าบอกเขาว่าหากมีใครเอาทองของข้าไปแล้วทำงานไม่เต็มที่ข้าจะโกรธและจะหักกระดูกของพวกมันทีละคน เออ คิดอีกทีข้าว่าข้าไม่เก่งงานนี้ สร้างเรือของเจ้าให้ดีและอย่าคิดมาก หลังจากสร้างเรือแล้วข้าจะตั้งชื่อมันว่าสหายนานาชาติหวังซี่ซู เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพของเรา ข้าหวังว่าฮ่องเต้แห่งราชวงศ์หมิงจะพอใจ แล้วเจ้าก็จะได้รับสิ่งที่เจ้าต้องการ ขอรับฮึ ส่งแขกซะ ท่านอาจารย์จะให้พวกเขาสร้างเรือจริงหรือ ใช่แล้วอย่าสงสัยเมื่อเจ้าจ้างคน และอย่าใช้คนเมื่อเจ้าสงสัย ยังไงก็ตามข้าได้คัดเมล็ดพันธุ์ที่เจ้าเอามาให้ เอาไปให้จางซิน แล้วขอให้เขาปลูกมันอย่างดี โดยเฉพาะเจ้านี่แม้แต่คนขี้เกียจก็ปลูกได้ง่าย ซึ่งคือข้าวโพดนั่นเอง จริงหรือขอรับฟังดูน่าตื่นเต้นขึ้นมานิดหน่อยแล้ว น้ำตาลในสมัยราชวงศ์หมิงน้ำตาลเป็นสิ่งที่มีค่ามากและต้องใช้แป้งมาก แม้ว่ามันฝรั่งและมันเทศสามารถปลูกได้ง่ายเช่นกัน แต่ข้าวโพดอุดมไปด้วยแป้ง ซึ่งไม่เพียงแต่สามารถใช้เป็นอาหารหลักเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้ทำน้ำตาลได้อีกด้วย อ้า แม้ว่าข้าจะบอกเจ้าไป เจ้าก็ไม่เข้าใจอยู่ดี รีบเอาไปให้จางซิน เขาจะเข้าใจเอง อ้า คิดถึงท่าทีของท่านอาจารย์ที่มีต่อข้าตอนที่เพิ่งกลับมาจัง